พ่อโบจะได้ปลาไหลเยอะไหม
เยอะ
โอ้พ่อโบ
มาสองตัว มาหนึ่งตัวนะ <laughs> แม่ขอดูดิได้ละ
ถุงรั่ว
10 หลัง
10 หลังนะครับเดี๋ยวลองลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ตัวก็แห้ว <laughs> ก็มีแค่นั้นแหละครับ วันนี้ โอ้หลังนี้ครับ จับตัวนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เชอสวัสดีครับยัง
สวัสดี
สวัสดี
พี่สวัสดียังครับ
ครับ
นี่ วันนี้นะครับ จ่าศิวะพาครอบครัวนี่ครับแล้วก็พาจ่าปื้ม กับน้องวินเทอร์
ใช่ไหมครับ
มาทำอะไรครับมาทำอะไรครับลูก
มาทำอะไรครับ
มาใส่ปลาไหล
มาทำอะไรครับ <laughs> นะครับได้ผู้ช่วยคนใหม่ครับผู้ช่วยคนใหม่นี่น้องวินเทอร์ครับ
ตรงนู้นครับ
ไหนตรงไหนครับตรงไหนครับลูก
นู้นตรงนู้น
ใครจะไปใส่ปลาไหลบนโคกล่ะลูก <laughs> นี่นะครับนี่ครับใส่คลองด้านนี่นะครับ
ตรงนู้น
ข้างนานี่เขาทำนาเนาะครับนี่หว่านข้าวแล้วนี่มีคลองอยู่ข้างนา
ไปเลยได้ไหม
ใช่
สายโทรศัพท์สูงมากเราปีนขึ้นไปได้ไหม
โอ้ไม่ปีนหรอกครับ
จะปีนทำไมล่ะลูก
ไม่ปีนหรอกครับ เดี๋ยวมันตก
มาใส่ปลาไหลก็จะปีนเสาอากาศแล้ว
ใส่เหยื่อหอยครับเหยื่อหอยนี่ทุบไป2 วันแล้วกินแรงแรง วินเทอร์ได้กินไหมเมื่อกี้
ได้กินเต็มสอง
ไปกันครับ
<laughs> ไปกันครับ
เอาไม่ได้ครับของเธอครับ
เดี๋ยวจะค่ำแล้วดิ 5 โมงกว่าแล้วครับไปเลย
มาถอยมาถอยมาก่อน
ไปไหน
มันจะเหม็นมากเลยพอแล้วครับ
ขอใส่ถุงมือกันนะ
เออใส่
ไม่ควรเอาเม็ดมาไหม
ครับน้องชอบไม่ไหว
คือไม่อยู่ฝั่งนี้สิ
โอ้โหนี่แหละถุงมือพ่อ
อยู่ฝั่งนี้
ถุงมือ
เหนือลมเหนือลม
นี่ไงถุงนี่ไงมือ
นี่แหละ
เออ
มาจะมัดกันเนี่ย
เขาขอมัดให้
เอา
เขาไม่ได้มัดแบบนั้น
เออ
เอามัดแบบไหนลูก
โอเคโอ้โห
พ่อเขาใส่ทีเดียว10 หลังเลยได้ไหม
เอาว่านี่ท่อน้ำ
ปันเก่งมาก
ท่อน้ำเอาไว้ให้
มัดแบบนี้
มัด
ปลาไหลเข่า
แค่นั้นนะมันก็หลุดหรอวะ
มัดอีกมัดอีก
ใช่ครับ
<laughs> ได้แล้ว
ไอ้ถุงมือปูนก็เยอะแยะ
ถ้ามันติดมือไปนะแม่ให้พ่อนั่งกระบะหลังเลยนะ
อย่าไปจับพวงมาลัยเนาะ
อืม
โอ้โห
เปิดแอร์พ่อม
เฮ้ยลบลบลบลุกลบ
ถอย
สุดยอด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดม
เอาทำไมไม่
เอาใส่
าก
ใส่มือขวาวะ เอาใส่มือซ้ายด้วยเอา
ใส่มันครับ
<laughs> นี่เป็นการดักปลาไหลที่สำอางมากเลยครับ <laughs> หนูก็อย่าไปดมสิลูก จักจะหมานไม่หมานนักเด้อ แต่ว่ามาเอาบรรยากาศครับมาเอาบรรยากาศ <laughs> นู่นนู่น
ง่ายๆก็ไปซื้อเขากินครับ จะไม่เหม็นเลย
แกะไม่อร่อยเลยก็ข้อหนึ่งข้อเดียว เท่านั้น
ต้องใส่ไปทีละอันเนี่ยว่าอย่าใส่ไปเยอะ คือ
ใครปิดฟ้าให้ละบัดนี้
ไม่ต้องปิด
โอ้ โหเกือบจมบุด ไปแล้วไปแล้วเด็กๆไปแล้ว
แม่นะ
อะไรครับ วินเทอร์หนักไหมครับ
ไม่หนัก
ระวังตกนะ
แต่ก็มีทางที่ไกลบ้างนะ
นะครับ
มีปลาไหลอยู่ไหม
มันจะหายไหมวะนี่ ใส่ไปนี่
ก็เอาอะไรมัดหรือวะ
ไม่ได้กลัวหายแบบนั้นพี่
ปลา
คือคนละหาย
อ๋อรู้แล้วค่ะ จมหาย
เอาไม่หายหรอก
ลื้อไปเลย
โอ้โหเราไป
หายนี่เมียด่าเลย
ซื้อมาแพงอันต้อง110 บาท
พ่อหายเอง
ลงทุนให้
ได้ปลาไหลประมาณ
แม่จะด่าพ่อเลย
กี่โลเนี่ย
ยีถ้าอย่างอื่นก็พอว่าหน่อยแต่ลุงปื้ม
ไป
มันปลาไหลอ่ะ
ไปไป
ไปวินเทอร์เดินเลยคร
มาเด็กๆ
แต่ถ้า
ับ
มาครับ
ไม่มีปลาไหลหรอก
เอาตรงนี้ไม่มีปลาไหลหรอกวินเทอร์บอก
มันก็ไม่มีปลาไหล
มองเลยนี่ลงไง พี่ไม่ลง
พ่อเดินได้ไหมครับ
ฮะ
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยลง
เอ๊บไอ
นี่คือมาไหมเมื่อกี้นะ
ฮะ
เออลืมมีด เว้ยหอยเกาะถุงมือขาด เรียบร้อยกู มาวินเทอร์ จังหวะ เรียบร้อยฉันหอยเกาะถุงมือขาด
โอ้ยเหรอ หอย
ปิดฟ้าแม่ปิดฟ้า แม่เอามือหนึ่งปิดฟ้าแม่
หอยมันตายแล้ว มันตายแล้ว เลือกปล่อยอันนี้เลยนะครับ เอาลูกมันตายเลยนะ ไม่ปล่อยเลย ตู้ก็ไหลเดี๋ยวจะไปไหนตรงนู้นสองหนึ่งคน เดี๋ยวก่อนทำอะไร ลบ มานี่
อะไรครับ
มานี่ มาตรงนี้ พ่อ ดูทีวีทีวีทีวี นะ เดี๋ยวพ่อโบจะจับปลาไหลให้ดูนะ
ไหนพ่อโบจะจับปลาไหลให้ดูเหรอครับ
น่ามันมีสิทธิ์อยู่ในข้างในไหม
พ่อโบจะได้ปลาไหลเยอะไหม
เยอะ
โอ้พ่อโบ
มาสองตัว มาหนึ่งตัวนะ <laughs> แม่ขอดูดิได้นะ
ถุงรั่ว
พ่อโบได้ปลาไหลกี่ตัวครับ
สองตัวนะ
สองตัวเหรอครับ
โอ้ผักกันจองงามๆเลยนี่
ใช่เหรอทำไมมันใหญ่จัง
ว้า
มันงามไงแม่
ลุงเฟื่องไม่ช่วยผมถือเลย มันหนักเกิน
เก่งจังเลยถืออยู่คนเดียวลูกสาวล่ะ
ด้วยขอถือเยอะหน่อย
ระวังล้มระวังน้องล้ม
ถอยถอยถอย
ถอย
ถอย
อ้าว
ไปแล้วดีกว่า
เดี๋ยวพ่อจะใส่เหยื่อไว้ทุกหลังเลย ถุงมืออันสวยงามของคุณพ่อโดนหอยเจาะขาดหมดแล้ว
พังหมดแล้ว หอยบาด หอยบาดถุงมือ
วินเทอร์อย่าเพิ่งเดินไปครับ
ว้า
อยู่เฉยๆพาน้องเดินกลับมาครับ
เอาหมด เนี่ยถ้าไม่ใส่ไว้ก่อนมันจะไม่พอหลังสุดท้ายอย่างนี้แหละ
<laughs> มีน้ำด้วยข้างใน
<laughs> ทำคือ จ่าปื้มทำคืออีกแล้ว
เออเหม็นมาก
ไหล
ไหลหมด
ไหลก็ไหลหมด โอ้นี่เด้อครับ กว่าจะได้กินมันไม่ง่ายเด้อครับ
นี่
ซื้อเขากินน่าจะง่ายกว่าได้อย่างงี้นี่ <laughs>
ห้ามละสายตา ห้ามละ
พ่อต้องถือเองใช่ไหมนี่ เพราะไม่มีใครเขาอยากถือเหม็นๆแล้วนี่
โอ้
ไอ้นี่แค่สะกิด <laughs> เกือบล้ม
พ่อจะรังแกแม่แบบนี้
แบ่งไม่ใกล้เลย แม่บ้านสุดเดือด โหนี่ดิน้ำพี่ น้ำมันนี่แหละผสมดิน เอาให้จะปื้มตักตรงนี้
จับน้องไว้นะ
ไอ้รู้เอาไว้ฝั่งไหนมันนี่
รู้ว่าไปด้านทางแล้วทางนะครับ
อ้าว
ตกมัด
ลุงปื้มดักปลาไหลจะมานไหมเนาะ
มันเหม็นด้วยลูกไม่ต้องจับด้วยนี่
เป็นคนไม่กินปลาไหลนะ มองเห็นไหม ไม่รู้จะมองเห็นไหม
<laughs>
โอ้สาเปิดไว้ทางนี้
นี่นี่อันนี้อันนี้เด็กจะไหม
แล้ว มันลกโคตรที่เฉย
มันจะอยู่
กลัวหายแต่ว่า
ไปไหนมาเมน
ไม่อยากนักลก ไปไปไป นี่น้ำเชื่อ
เดินมาได้ไหมครับ เดินได้ไหม ว้า
อะไรคะ
ก็จะเดินใส่ไปนะครับเดี๋ยวให้แม่บ้านเขาพาชมบรรยากาศไป แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยดีหรอกครับพอดีมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตก นี่ก็เพิ่ง5 โมงกว่านะครับแต่ว่าเหมือนฝนจะตกแต่มันก็ไม่เห็นตก <laughs> อุตส่าห์ทุบหอยไว้กะว่าฝนตกน้ำใหม่ๆนี่จะมาใส่ในนานี่ดิครับ โอ้กะว่าปลาไหลมันคงขึ้นไปอยู่น้ำใหม่นะครับไม่ตกจักทีครับมืดทุกวัน <laughs> ใส่มันทั้งไม่ตกนี่เลยครับ
ว่ามันเดินได้ไหม
เขาวิ่งไปหน่อย
มืดมากเลยค่ะจะตกไหมเนาะฝนนี่ อ้าว
จำ
ร้องเพลงเต้นแล้วครับ
ได้ ไอ้ตายไป ไอ้ตรงนู้น พี่เนอร์ กังกังกัง นี่พี่เนอร์ กังกังกัง
วินเทอร์ชอบไหมมาทุ่งนาแบบนี้
ชอบ
ชอบมากไหมครับ
หมาฉันกลัวฉันกลัวหมา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวดู ดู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  ดูดูดู ดูดูดู ดูดูดู
ตื่นไปไหม
มันตื่นมันจมไหมนะ
มันตื้นไปไหม
ตื้นไปเลยเนาะ
มันต้องจมขนาดนี้
เอาเถอะ ฮะ เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ
10 หลัง
10 หลังนะครับเดี๋ยวลองลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ตัวก็แห้ว <laughs> ก็มีแค่นั้นแหละครับในบ้านซื้อมาให้หลังละร้อยหลังละร้อยด้วยครับว่าจะทำเองคำนวณดูแล้ว
ซื้อเขาดีกว่า
ซื้อเอาก็เท่าทำเองแล้วทำเองพอดีเสียเวลาทำด้วย <laughs> เอาครับเดี๋ยวลองรุ่นเช้าด้วยกันว่าจะได้หรือหมานหรือไม่หมานวินเทอร์
เด็ก
หมานไหมครับพรุ่งนี้ได้ปลาไหลไหม วินเทอร์ว่าได้ปลาไหลไหมครับ
ไม่ได้ ปลาไหลอยู่ในตรงนี้
อ๋อปลาไหลอยู่ฝั่งทุ่งนาเหรอครับ
โอ้ ถามวินเทอร์วินเทอร์บอกไม่ได้ปลาไหลอยู่ฝั่งนี้
สงสัยจะผิดทางครับ
<laughs> ไปครับ นี่นะครับ ทุ่งนากำลังมีน้ำแต่ฝนไม่ตกนะครับ เขาน่าจะสูบใส่ครับ <laughs> ไปครับกลับบ้านเดี๋ยวรอมาลุ้นพรุ่งนี้เช้ากันครับไปลองมาดูพรุ่งนี้เช้าไปเด็กๆกลับบ้านครับ
วินเทอร์ไม่กลับบ้านเหรอครับ
ถ้าพี่เสือ
ไหน ใบหญ้า
กระดิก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 กลับบ้านแล้ว มาหาปลาไหล
ครับด้วย
ครับมาหาปลาไหลครับ
วันนี้จะได้กี่ตัวครับ จะได้ปลาไหลกี่ตัวครับ
สองตัวครับ
เอาสองตัวทำไมชูแค่นิ้วเดียวล่ะ
ถ้าขึ้นไม่ได้
เอ้า ทำไมไปขึ้นข้างหน้าล่ะครับ
ขอนั่งข้างหลัง
เอาถ อดบูทครับถอดบูทครับลุกไป สวัสดีตอนเช้าๆครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ฮะ มายามปลาไหลด้วยกันครับ มายามตุ่มนะครับดักปลาไหล ฮะ ยักจะหมานไม่หมานนะครับ ไปดู หลังแรกอย่าปื้มดักไว้ ตอนเช้าไม่ได้พาเด็กน้อยมาดอกเลยครับ เด็กน้อยต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนครับ ผมก็ รีบมาเก็บรีบไปทำงานคือกันครับ ไหนหลังแรกเป็นยังไง <laughs> จ่าปืน เอามีดทางแล้วก็มาโยนไว้นี่ <laughs> เงียบปิด ฝนก็ไม่ตกจักทีหรอกครับ เมฆหนาๆแต่ว่าฝนไม่ตก ไหนมาดูหลังสอง หลังสองนี่ผมใส่ไว้นี่ ถ้ามันติดมันจะทรงดันๆฝานี่นะมันอันนี้มันนิ่งๆมันจะ มีปลาติดไหมนี่ <laughs> โอ้ย จะได้กินปลากับเขาไหมนี่ <laughs> เป็นยังไงนี่จาวะดีหากินช่วงนี้ หากินอะไรก็ไม่หมานเลย หลังที่สามครับหลังที่สาม ไม่มันเงียบแท้ เอ้ย นู่ เงียบหมด <laughs> ไปดูฝั่งโน้นกันครับ มาดูหลังแรกของฝั่งนี้ครับหลังแรกที่ดักเมื่อวานด้วย มันก็มีแต่เงียบหมดไม่ใช่จะแห้วนี่ <laughs> ตุ่มปลาไหลนี่ ผมก็ ไม่ค่อยได้ดักดอกครับตุ่มปลาไหลนั่น โอ้ ดึงก็ไม่ขึ้นมานี่ ไม่ใช่ติดปลานะ ติดยา <laughs> อ้าว ตัวสวยครับตัวสวย นี่ ทำไมคือนอนนิ่งกันล่ะ โอ้ ยังไม่ตายครับยังไม่ตาย สงสัยกินอิ่มครับ <laughs> โอ้ตัวสวยครับตัวสวย โอ้ถ้ามันมีตัวมันก็ได้กินอยู่เนาะ ไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้ว ไอ้ตัวเดียวนี่จ้าวะก็ดีใจด้วยครับ <laughs> ไม่แห้วไม่แห้วครับไม่แห้ว ไป รุ่นต่อรุ่นต่อ มาแล้วมาแล้ว กว่าจะได้ตัวแรกนู้นหลังที่สี่นู่นเนาะ หลังต่อมา หลังที่ห้า 10หลังขออีก3ตัวเนาะ <laughs> วันนี้ โอ้หลังนี้ครับ เต็มตัวนี่ โอ้2หรือ3นู่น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 โอ้3ตัวครับ สวยๆเลยครับโอ้โห โอ้โห ได้ผลอยู่ครับได้ผลอยู่ โอ้โหตัวใหญ่พร้อม โอ้ปลาไหลตัวนี้ใหญ่ครับ ป๊าด <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเอา เหยื่อทิ้งก่อน ที่หญิงเก็บ ไว้ดักวันหลังก็ได้เลยเนาะ <laughs> ไม่เก็บแล้วครับจะดักจะหาเอาใหม่แล้ว โอ้นี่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  นี่อู้ใหญ่ครับ นอนนิ่งเลยโอ้คือจะเสียบหลาย ฝั่งนี้หมานอยู่ ฝั่งที่ดักที่แรกนะครับ สองหลังได้แล้ว3-4 ตัว ไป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  ลุ้นต่อครับ หลังที่สามนี่จ่าปื้มใส่ด้วยนี่ ผมใส่ยังได้นี่ถ้าจ่าปื้มใส่ไม่ได้นี่มันได้เป็นย้อนตุ่มหรอกเนาะครับเนาะ เป็นย้อนคน <laughs> ชอบเซลเกครับชอบเซลเก โอ้ อึ๊บ เออนั่นเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ หลังจากปื้มนะ เงียบกริบ <laughs> สงัดรีบแล้วนะ เห็นมีอะไรจากตัวหรอก จ่าปื้มนี่นะเนี่ยนะ สงัดรีบเลย ฮะ เป็นไรแล้วครับอย่างน้อยเราก็ไม่แห้วแล้ววันนี้ โอ้ปลาไหลไม่ได้ใส่ใหญ่ๆเลยครับ สวยๆครับ เนาะ หลังที่อะไรแล้วเฮ้ย ต่อไปหลังที่เจ็ดหลังที่เจ็ด มีไหมเนี่ย คือทรงนิ่งแท้ อ้าว อู้ อู้ อู้มันคือใหญ่แท้ อู้ใหญ่จริงๆครับ เปิดนี่เธอติดเบ็ดไม่มีอยู่หรอกนี่รุ่นนี้นี่ นู่ อู้ใหญ่ครับ เข้าได้ไง ไม่เต็มรูนี่ <laughs> โอ้มันเข้ามาได้ไง อู้หมาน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  อู้หมานคักมานี่ ไปดูหลังที่แปดโอ้จะเดินเตลิดด้วยนี่จับปืนมาใส่ลบไว้นี่ หลังที่แปดครับหลังที่แปด <laughs> ลักษณะนี่จ่าปื้มแน่นอนอึ๊บ จะหมานจากหลังมันนี่จ่าปื้มนี่ โอ้ <laughs> เบาวิวไม่มีอะไรหรอกโอ้ สองหลังสุดท้ายครับอีกสองหลังสุดท้าย ไปลุ้นด้วยกันครับไปลุ้นด้วยกัน มันหมานเถอะเนาะ เฮ้ย ไหน ผมใส่ไว้ตรงนี้นะ มาดูกัน ไงครับ มันมีตัวยังไงก็ต้องได้เบิ่งเลยเนาะ นี่ เขาว่าถ้ามันติดมันต้องดันปาก เอา อันนี้จาวาดักครับหมานอยู่นี่ดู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  โอ้ โอ้ดินครับตัวนี้ เอ้ตัวรุ่นๆนี่แรงดีข้างนอก อย่าเพิ่งดินเด้ออย่าเพิ่งดินเด้อ อย่าเพิ่งดินเด้ออย่าเพิ่งดินเด้อ ล้างก่อนล้างก่อน ไปไปไปเลยดูหลังสุดท้ายกันครับ ถ่ายคลิป ตกเถอะเนาะวันนี้ หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย อ๋อลุ้นกันหลังสุดท้ายลุ้นนำกันครับ อ้าวไม่มีพลาด โอ้โหอย่างนี้หมานอยู่ครับหมานอยู่ นี่ผมดักนี่ ปากงามติดโคลนนะครับนี่ เอาโคลนโป๊ะปากทางเขาโอ้ยมัน นี่ พอได้ครับแบบนี้พอเมียไม่ด่า <laughs> เมียสาลงทุนซื้อให้ได้ดิ มาแล้วมาแล้ว เอา เดี๋ยวกลับไปรถกันครับ มาครับมาครับ มาสรุปผลงานกันสำหรับเช้านี้ นี่ ไม่แห้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่อันนี้นี่ได้3ตัวครับอันนี้ได้3ตัว มีแต่ตัวใหญ่อุ้ยมีใส่หน่อยมา2ตัวครับใส่ ต้มเป็ด2ตัว3เนาะครับเนาะ อันนี้อีก4ครับนี่4ตัวนี่ตัวงามๆเลยครับ สี่ไหนอะ5ครับนี่5อู้นี่ใหญ่ครับ นี่ ใหญ่ครับนี่5อู้5แล้วเนาะ นี่6ครับนี่6อันนี้ก็ใหญ่ครับ มันได้ตุ้มละตัวแต่ว่าใหญ่ๆขนาดนี้ก็คุ้มเลยเนาะ <laughs> 6แล้ว6แล้ว7ครับนี่7 7 7นี่ เอา10หลังได้7ตัว ก็ไม่แห้วหรอกครับ หาอยู่หากินอย่างนี้เนาะครับของมันอยู่ในน้ำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ยัง ดีใจครับก็ยังดีใจ อย่างน้อยมาดักก็ไม่แห้วดอกมาออกจากที่พักก็ไม่ไกลหรอกครับ ประมาณ 3-4 โลครับ นี่ก็มาหาอยู่นา ชาวบ้านนี่แหละครับมันจะเป็น คลองตรงนี้ผมเคยมาหาดักหนูครับ อันนี้ก็เลยว่าฝนมันไม่ตกแต่ว่าเก็บหอยมาตั้งแต่ที่ไปปักเบ็ดอยู่หนองบัวก็ ลูกก็เต่าเลยครับ <laughs> ครับยังไงก็ไม่แห้วนะครับหนักตึกๆถือมาเจ็บมือหมด <laughs> มายังไงก็ไม่แห้วนะครับเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาชมจากคลิปของจ่าศิวะ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ถ้าถูกใจก็อย่าฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับยังไงคนละครั้งก็ยังดีครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดอะไรใหม่ๆก็กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะครับเผื่อครั้งหน้าผมพาไป ดักหนูดักปลาอะไรอีก จะมันไม่มัน ก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ <laughs> ฝากติดตามกันไว้เลยครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เก็บกลับบ้านก่อนไม่แห้วแล้ว <laughs> อุ้ยได้ใหญ่ได้ต้มได้ต้ม เดี๋ยวก่อน ไปเดี๋ยวผมจะไป สรุปผลงานให้ดูที่บ้าน จะไปเทลงถังและถ่ายดูชัดๆนะครับ มาเทกันเลยครับ หลังนี้3แต้มเลยครับ4แต้มแล้ว5แต้มโอ้โหมีแต่รุ่นดำมีด6แต้มตัวนี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้เทไม่ออกใหญ่โพดแน่นรู้
อนาคอนด้าหรือเปล่า
<laughs> โอ้7แต้มตามเข้าไปโอ้ มัน อย่างนี้ก็พอแต่หากินอยู่นะครับ ไป
มันพ่อเอียนวะนี่พ่อปลาไหลหรือเปล่านี่
วินเทอร์มาดูผลงานตัวเองไปใส่ปลาไหลเมื่อวาน
มันดูได้ไหม
ฮะ
ไม่ต้องตักหรอกนะ
เอาอะไรตักกันลูก
ไม่ต้องเอารถแมคโครตัก
เอารถแมคโครตักปลาไหลแล้วลูก
ไม่ต้องตัก
ไม่ต้องตักเอามือล้วงสิมือล้วงสิ
จับให้แม่ปุ้ยดูหน่อยสิ
จับให้ดูหน่อยสิครับ
ไม่จับ
<laughs>
ไม่จับ ไม่อยากจับเลย
ไขว่หลังคือ
เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรนะ
ถ้าต่อยวินเทอร์
โอ้
มันจะต่อยโอ้ปลาไหลต่อยแล้วลูก โอ้โห